สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันนะคะกับช่องมาริสา channel นะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำสปาเกตตี้พริกแห้งนะคะ วันนี้เราก็มีเคล็ดลับดีๆสูตรดีๆนะคะ ที่จะพาเพื่อนๆมานำเสนอและบอกต่อกันค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ ทำได้ในโรงแรมร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งจะทำทานที่บ้านก็ได้ค่ะ
ฝากกดติดตามกด
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สำหรับส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีเบคอนนะคะ เบคอนแบบสดและแบบแห้งค่ะ โหระพานะคะ แบบซอยนะคะ แต่ไม่ต้องซอยแบบละเอียดมากค่ะ กระเทียมสับหอมแดงสับนะคะพริกแห้งนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าสไลด์ค่ะสำหรับคนไทยทานนะคะ ก็จะเป็นพริกขี้หนูซอยด้วยนะคะ เพิ่มรสชาติเผ็ดให้เข้าไปนะคะ และเครื่องปรุงต่อมานะคะ เราก็จะมีไวน์ขาวค่ะเพื่อนๆ มีน้ำมันนะคะสำหรับผัดนะคะ กระเทียมนะคะ ออริกาโน่นะคะออริกาโน่ก็จะเพิ่มความหอมนะคะ ให้กับสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งของเรานะคะ แล้วก็จะมีรสดีเล็กน้อยนะคะ มีเกลือค่ะ เดี๋ยวเราเปิดออกมาเลยนะคะ จะได้ดูกันชัดๆว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมีพาเมซานแบบขูดนะคะ แล้วก็จะมีพาเมซานละเอียดนะคะ แล้วก็มีอโรมาเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะก่อนอื่นแล้วก็ขอแกะถุงออกก่อนนะคะ ที่เราซีลไว้นะคะ เราก็จะได้มาบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าเครื่องปรุงของเรามีอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ แต่ตอนนี้เราก็มาช่วยกันแกะออกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มผัดกันเลยนะคะ ว่าขั้นตอนแรกนะคะ เราผัดกันแบบไหนนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะทำง่ายมากเลยค่ะ แต่บอกว่ารสชาติดีมากเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็มาต้มน้ำนะคะ ให้น้ำเดือดจัดเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะใส่สปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้สำหรับสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆลองฟังกันชัดๆนะคะ ว่าเราทำยังไงกันบ้าง เราแช่เส้นสปาเกตตี้ในน้ำนะคะ อุณหภูมิธรรมดานะคะ ใช้เวลาเกือบ 10 ชั่วโมงนะคะ ในการแช่นะคะ เสร็จแล้วเราก็แพ็คไว้เป็นที่ๆนะคะ โดยการเข้าตู้เย็นเก็บไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เวลาที่เราจะนำมาใช้นะคะ เราก็มาต้มน้ำให้เดือดจัดค่ะ แล้วเราก็ใช้เวลาในการต้มเส้นสปาเกตตี้ 2 นาทีค่ะเพื่อนๆ เส้นจะเหนียวนุ่มดีมากๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะ เมื่อเส้นสปาเกตตี้ของเรานะคะ เดือดได้ที่ 2 นาที ครบเวลานะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำสปาเกตตี้พักไว้นะคะ ตั้งเวลานะคะ อยากให้ดีๆนะคะ ตั้งเวลาให้เป๊ะๆเลยนะคะ ใช้นาฬิกาบอกเวลาเลยก็จะดีมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ 2 นาทีพักไว้นะคะ พักเส้นสปาเกตตี้ไว้นะคะ ผัดสปาเกตตี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะก่อนเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เสร็จแล้วจ้ะใส่กระเทียมสับหอมสับลงไปค่ะ ใส่เบคอนสดค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้านะคะ กับพริกแห้งนะคะที่เราเตรียมสไลด์ไว้นะคะ ผัดเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆ ผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ กระเทียมมีกลิ่นหอม และเบคอนมีกลิ่นสุกนะคะ สุกประมาณสัก 50% ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ผัดให้มีกระเทียมกลิ่นหอมนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะเพื่อนๆยังไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ ทีนี้เราก็มาคลุกเคล้าในกระทะกันให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปเราใส่พริกขี้หนูนะคะที่เราสับไว้นะคะ ถ้าเป็นคนไทยนี่แนะนำให้ใส่พริกขี้หนูเข้าไปเลยนะคะ เพราะจะทำให้รสชาติของสปาเกตตี้นะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็จะมีรสชาตินะคะ ตามที่เราต้องการ ว้าว เสร็จแล้วเราก็ใส่ไวน์ขาวลงไปค่ะ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะเพื่อนๆ เราก็จะใส่โหระพานะคะ โหระพานี้เราสับไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แล้วก็ใส่เบคอนที่เราย่างไว้แล้วนะคะ ที่เราทอดไปแล้วค่ะ แล้วก็ผัดเข้าไปนะคะ ให้มีกลิ่นหอมรสชาตินะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มที่จะปรุงรสกันในนี้ก่อนเลยนะคะ ก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ ใส่พริกไทยกับออริกาโน่นะคะ จะทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะเพื่อนๆ ต่อมาแล้วก็ใส่อโรมาตเข้าไปนะคะ เล็กน้อยนะคะ อโรมาตก็มีความเค็มเล็กน้อยนะคะ ใส่เข้าไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเค็มจนเกินไปค่ะ ทีนี้เราก็มาผัดอีกทีนึงนะคะ ให้เข้ากันนะคะ รสชาติก็จะมีความเผ็ดนิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้มากนะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะ เส้นสปาเกตตี้เห็นไหมคะ เส้นจะสวยงามมากเลยนะคะ สูตรนี้เพื่อนๆทำทานกันที่บ้านก็ได้นะคะ ง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ ตักให้สวยงามนะคะ เราก็เอาที่ตกแต่งจานนะคะ วางไว้ข้างบนนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับสปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนของเรานะคะ ทีนี้เราก็ถึงการตกแต่งจานนะคะ เราก็จะโรยพาเมซานชีสนะคะ เราจะใส่พาเมซานชีสแบบฝอยละเอียดนะคะ ลงไปก่อนนะคะ ก็จะเพิ่มความเข้มข้นนะคะ แล้วก็จะใส่พาเมซานชีสแบบขูดลงไปค่ะตกแต่งด้วยใบโหระพานะคะ ยอดใบโหระพาเป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับสูตรนี้นะคะ สปาเกตตี้เบคอนของเรานะคะ สปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆลองทำกันดูเลยนะคะสำหรับสูตรนี้เคล็ดลับง่ายๆค่ะ ไม่มีเคล็ดลับอะไรยุ่งยากเลยนะคะ ขั้นตอนการทำก็แสนง่ายมากๆนะคะ ก็คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับช่องมาริสา channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ